เราก็จะได้แคคตัสหางลิงน่ารักน่ารักแบบนี้เลยแหละค่ะ สวยเก๋ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะพาเพื่อนๆมากราฟ แคคตัสกันนะคะ อันนี้แคคตัสหางลิงนะคะ ซึ่งเราได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะกราฟใส่ต้นนี้นะคะ อันนี้คือต้นของ แก้วมังกรนะคะ ต้นแก้วมังกร เราขอบ้านเพื่อนมาแล้วก็มาปักชำไว้หลาย ๆ กระถาง เอามาฝากไว้ในกระถางอื่น ๆ ไว้นะคะ อันนี้เราก็ตัดเข้ามาจากสวนบ้านเรานี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้คัตเตอร์ตัด ใช้คัตเตอร์ให้ดูสะอาดนิดนึงนะคะ แต่ของเราเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ เราใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็มาปาด ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่นะคะ ปาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ปาดตรงนี้ลงค่ะ นะคะ แล้วก็เราก็ปาดฝั่งนี้ลงนะคะ ค่ะ แล้วก็ปาดฝั่งนี้ลงค่ะ ปาดฝั่งนี้ลงนะคะ ค่ะ เราก็เอาต้นแก้วมังกรของเรานี่นะคะ ใส่ไว้ในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ กระถางนี้เราเตรียมไว้ เพราะว่าแก้วมังกรกับตอสามเหลี่ยมใช้คู่กันได้นะคะ แต่ประสิทธิภาพของตอสามเหลี่ยมจะดีกว่านะคะ การหาอาหารและการหล่อเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงของเขาเนี่ยไปหล่อเลี้ยงให้กับ แคคตัสของเราเนี่ยได้ง่ายกว่านะคะ แต่บ้านเราไม่มีตอสามเหลี่ยมนะคะ เราก็เลยใช้ต้นแก้วมังกรนะคะ เราก็ใช้กราฟวิธีนี้ค่ะ แล้วเราก็เติมดินนะคะ เติมดินเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาตั้งต้นได้นะคะ เติมในดินนี้เราก็จะผสมถ่านไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นดินที่เราหมักเองนะคะนี่ค่ะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาแคนตัสนะคะ มากราฟใส่อันนี้เราทาปูนขาวไว้แล้วนะคะ ให้เขาแห้งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขามากราฟใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆกราฟใส่ตรงนี้นะคะ ให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกับท่อน้ำเลี้ยงค่ะ เราก็ทำการปาดแคนตัสของเรานะคะ ให้เราเจอท่อน้ำเลี้ยงเขานะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นท่อน้ำเลี้ยงตรงนี้ไหมคะ แล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงของแก้วมังกรนะคะต้นแก้วมังกร แล้วก็เอาท่อน้ำเลี้ยงกับท่อน้ำเลี้ยงมาชนกันนะคะ มาชนกันแบบนี้ค่ะ มาชนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาสติกเกอร์นะคะ เอาสติกเกอร์นะคะ ติดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆติดไว้แบบนี้ ติดไว้จนกว่าเขาจะติดนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ7 วัน พอเขาติดแล้วเราค่อยเอาสติกเกอร์อันนี้ออกค่ะ พอเขาติดแล้วเราก็เอาสติกเกอร์อันนี้ออก เพื่อนๆคะเมื่อเราเอา หางลิงนะคะ มาต่อกับ ต้น แก้วมังกรของเรานะคะ เราก็หาตะเกียบนะคะ ตะเกียบที่เหลือใช้ในบ้านเรานี่เลยค่ะ มาประคองหางเขานะคะ มาประคองหางเขา แล้วก็ใช้สกอตเทปพันรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาตั้งอยู่ได้บนกิ่งของแก้วมังกรนะคะ เอาท่อน้ำเลี้ยงชนกับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เราก็เอาสกอตเทปพันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เอาตะเกียบนะคะ เอาตะเกียบตั้งก่อน พอตัวเขาตัวหางลิงกับ แก้วมังกรติดกันตรงนี้นะคะ เราค่อยเอาสกอตเทปออกแล้วก็อันนี้ออกได้นะคะ ใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้ตะเกียบนะคะ กราฟหางลิงแบบนี้นะคะ ก็จะสวยเลยละค่ะ พอเขาติดแล้วนะคะ ประคองเพื่อให้เขาอยู่แน่นๆนะคะ เพื่อนๆให้เขาอยู่แน่นๆ แล้วก็ช่วงแรกนะคะ ช่วงแรกเราก็เอาเขาไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ แต่เพิ่งให้ถูกแดดเยอะเพราะว่าเขาเพิ่งตั้งตัวนะคะ เขาเพิ่งมาต่อท่อน้ำเลี้ยง เพื่อที่ได้หาอาหารไปเลี้ยงหางลิงของเรานะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยค่ะ ถ้าบ้านใครมีแก้วมังกรแล้วก็มีแคนตัสหางกระรอกหรือว่าแคนตัสหางกระรอกเหลืองหางกระรอกแดงเราก็สามารถกราฟแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีตอสามเหลี่ยมเราใช้ต้นแก้วมังกรได้เลยค่ะ เพราะแก้วมังกรเขาจะหาอาหารได้ดีมากนะคะ เขาจะตายช้ามาก เขาจะไม่ตายเลยแหละค่ะ แก้วมังกรอยู่ในทุกๆสภาพดินได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะกราฟวิธีนี้ แต่ถ้าเราได้กระถางแบบนี้แล้วเราจะ สามารถเอาเขาไปห้อยไปแฝนได้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้เราให้เขาอยู่ให้ได้ก่อนนะคะ ให้เขาตั้งตัวให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาเราก็ใช้หินมาปกคลุมหน้ากระถางนะคะ หินก็เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเราใช้วิธีแฝนแล้วก็ ทำที่แขวนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำที่แขวน กระรอก แคนตัสหางลิงให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ว่าเราจะทำที่แขวนแบบไหนให้ดูน่ารักสวยเก๋ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเราก็ใช้ให้ใส่หินให้เต็มนะคะ แล้วเราก็ได้การกราฟ แคนตัสหางลิงสวยๆน่ารักแบบนี้เลยละค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้แคนตัสหางลิงนะคะ อันนี้แบบเราปลูกลงดินเลยนะคะ แล้วก็ ใช้หางเขาเสียบลงไปเลยค่ะ แต่แบบนี้เราใช้กราฟ ใช้วิธีการกราฟ หางของเขานะคะ ต่อกับต้น แก้วมังกรนะคะ กระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเราทดลองดูนะคะ ว่าสองกระถางนี้เขาจะเจริญเติบโตอย่างไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็เอาแคคตัสหางลิงน่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากกันเลยค่ะ ค่ะวิธีกราฟแล้วก็วิธีขยายเขานะคะทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยค่ะแคคตัสหางลิงถ้าเราจะกราฟแล้วก็กราฟใส่ต้นแก้วมังกรได้เลยนะคะตัดกิ่งแก้วมังกรไม่ต้องแก่มากไม่ต้องอ่อนมากนะคะ เอาพอดีนะคะ พอเรากราฟเสร็จแล้วเราก็เก็บเขาไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้ถูกแดดการรดน้ำอย่าเพิ่งให้ถูกตรงที่เราเชื่อมต่อท่อน้ำเลี้ยงเขานะคะอย่าเพิ่งให้ถูกตรงที่เราต่อท่อน้ำเลี้ยงเขารดน้ำที่ดินค่ะเพื่อนๆรดน้ำที่ดินก่อนเลยนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวต่อท่อน้ำเลี้ยง เขาสามารถหาอาหารด้วยตัวเขาเองเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะใช้ต้นของแก้วมังกรนะคะ หาอาหารให้เขาค่ะ เพื่อช่วยในการต่อยอดให้เขาได้หาอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะท่อน้ำเลี้ยงต่อท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ